สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Beginner Thai Amulet อีกครั้งนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเหรียญไตรมาสน้ำมนต์หมุนนะครับ เหรียญรุ่นไตรมาสน้ำมนต์หมุนเนี่ยนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเหรียญนาคปกไตรมาสนะครับ เนื้อฝาบาท นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเหรียญนี้เป็นยังไงนะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ เหรียญนาคปกไตรมาสครบรอบที่ระลึกอายุนะครับ ครบ 81 ปีของหลวงพ่อทองสุข รัฐเมโท นะครับ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับ เหรียญคมมากเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเส้นศาสตร์นะครับ ดูเส้นศาสตร์บริเวณนี้นะครับ ทั่วองค์เลยนะครับ เส้นจะวิ่งทั่วองค์เลยนะฮะ มีความคมนะครับ ความตึงของผิวเหรียญ เนี่ยนะครับ โอ้โห เส้นนะครับ นี่นะครับ ไอ้ที่มาของคำว่าตึงเพี้ยเลยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตึงเพี้ยเลยนะฮะ รุ่นนี้ตอก3โค้ดนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับ เนื้อฝาบาทตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วทำออกมาทั้งหมด 1,300 องค์นะครับ แต่แบ่งเป็น เนื้อทองฝาบาทปกติ แบบนี้นะครับ 1,000 องค์ กับอีก 300 องค์เป็นผิวลุ้งนะครับ ก็นี่เป็นหนึ่งใน 1,000 องค์นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นกระแสมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ มีคนถามหากันเยอะมากเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาก็เริ่มไปแล้วนะครับ มีการเช่าหากันอย่างแรงมากเลยนะครับ ช่วงนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังเหรียญกันนะครับ ไตรมาสปี 60 นะครับ เหรียญนี้นะครับ ฉลองไตรมาสกฐินนะครับ ปี 2560 นะครับ ปลุกเสก เมื่อ 22 ตุลาคม นะครับ ปี 2560 เวลา 15 นาฬิกานะครับ เป็นฤกษ์มหาเศรษฐีนะครับ นะ จริงๆแล้วเนื้อทองทิพย์เนื้อทองฝาบาทเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วโลหะก็คือแผ่นทองเหลืองนะครับ เอามาทำเป็น เนื้อโลหะในการปั๊มพระนะครับ นะครับ โอ้ยมองด้านข้างนะครับ องค์นี้นะครับหมายเลข146นะครับ ยันไตรมาสยันเดียวกับเหรียญไตรมาสน้ำมนต์หมุนนะครับเหรียญเจริญพรไตรมาสยันด้านหลังเป็นยันเดียวกันหมดเลยนะครับ ดูขอบตัดนะครับ เหรียญที่คมกริบเลยนะครับเหรียญยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ หลวงปู่ทองสุขนะครับ ท่านจะ ได้ร่ำเรียนวิชานะครับมาจาก หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกนะครับหลวงปู่แก้ววัดหนองพวา แล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ถือเป็นเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ช่วงนี้กระแสมาแรงพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ เป็นที่เคารพนับถือนะครับของชาวระยองแล้วก็คนพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ โอเค วันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
I was a king under your control.